จะอัพเลเวลอาวุธเงาครับ จาก 6 เป็น 7 ยับ เอ้ย 7 เฉยๆนะครับผม หาที่กดดีๆ เช่น เทพเจ้าอุลตร้าแมนยังไงแปลงร่าง โอ้ไฟลุก ไฟลุก สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง HalouisHome อีกนั่นนะฮะ พูดไม่ช้าเลยนะฮะผมหลังจากที่ทำกิจกรรมล้างตู้ไปนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมจะได้นี่อีกแล้วนะฮะ เนี่ยแพ็คเลือกการ์ดขั้นสูงนะครับผม เพิ่งรู้นะว่ามันต้องได้อันนี้ หรือแบบไม่มีกุญแจล็อกถึงจะหยุดนะฮะ ผมก็กดไปเรื่อยเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็มีก่อนหน้านี้มีแล้วเล่มหนึ่ง ยายบะยังไม่ได้แกะเลยนะครับผม นี่เป็นเล่มแรกนะฮะ กะว่าจะได้4เล่มนะฮะ ถ้าทำได้นะ ถ้าทำได้นะ เพราะว่ามันใส่รวมกันแล้วมันมีเอฟเฟกต์นะครับผม ส่วนเจ้าการ์ดก็คือรู้สึกจะตีธาตุไฟกับธาตุดินแรงขึ้นนะครับ นี่ครับ นะฮะ ไฟและดินจริงด้วยนะครับ แต่สูงสุดมันแค่ 5% 5% ก็เหมือนทอง4ใบปะ ทองหนึ่งมัน อ๋อ 4อ่ะ มันได้ให้4 อันนี้1ปะ ค่าสะสม1 4 4 16 เอง แต่ว่าต้องมีครบทุกใบถึงจะได้20นะครับผม แต่วันนี้ที่เราจะมาทำน่ะ มันไม่ใช่เรื่องนี้ แต่มันเป็นเรื่องนี้ครับ อยู่ไหนถ้ามือไม้สั่นนะฮะ จะอัพเลเวลอาวุธเงาครับ จาก 6 เป็น 7 ยับ เอ้ย 7 เฉยๆนะครับผม เขาบอกว่าไอ้เหรียญเนี่ยฮะ เนี่ย มันเพิ่มอัตราการสำเร็จ 15% ด้านบนไหมครับเนี่ย มันจะกลายเป็น 60 จากเดิมที่ผมกดไปแล้ว 2 ทีแม่งไม่ติด <laughs> ตรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยนะครับ <laughs> แต่วันนี้เราจะไม่แซดแล้ว ตั้งแต่มีไอ้นี่มาผมเพิ่งรู้ แล้วก็เนี่ยครับ สิทธิพิเศษของคนที่เป็น VIP ของคาฟ่าได้อีก 5% แปลว่าผมจะมีโอกาสติดถึง 80% ในคลิปนี้ ซึ่ง ไม่อยากจะหยาบนะ 80% เนาะ <laughs> เกมนี้ไม่ติดก็ทำให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันต้องใช้อะไรนะฮะ ผมว่าไม่รู้เลย เพิ่งรู้ว่ามันต้องใช้ของทองในการหลอมครับ แบบโหไปประมูลมาแสนเท่าไหร่ 180,000นะ ตอนนี้ขึ้น 190,000 แล้วตลาดโหแบบ
Oh shit.
แพงอะไรก่อนนะครับผม แต่เราจะได้นี่มาครับ 450 อันกับไอ้นี่ 450 คือเราไปอัพ skill ของอาวุธเงาก็ใช้ไอ้นี่เพื่อให้โอกาสติดสูงได้เช่นกันนะครับ อันนี้ drop จากไอ้นี่ครับเวลาลงดันบาโฟนะฮะ หลอมเลย ตึ้ง มันไม่ติดกุญแจนะฮะ ติด บ้าบัดซบจริงๆนะฮะ แต่มันใช้ 60 นี่ ใช่ไหม มันก็ไม่พอ 60 เอ้ย 600 ป่ะ ก็ใช้อีก 150 ป่ะ 150 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็น 600 นะครับผม ไปหา ที่กดดีๆ เช่น เทพเจ้าอุลตร้าแมนยังไง ไปขอท่านต่อหน้าเลยว่าแบบ เฮ้ย อยากให้อาวุธสีฟ้าว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ขอเถอะ เดี๋ยวมันมีท่าทางได้มานี่ใช่ไหม ไหนอะท่าทาง ไหนอะ ยังไม่ปลดมั้ง มี2ท่าอุลตร้าแมนเนาะ อ่ะ มีท่าหนึ่งละ แปลงร่าง โอ้ ไฟลุก ไฟลุกนะฮะ ไฟลุก เพิ่งเคยกดเหมือนกันนะฮะ โอเค เราจะกดอาวุธเงาด้วยท่านี้แหละครับ โอ้ จะกดทีไรหัวใจมันเต้นจริงๆนะครับผม ติดแล้วเว้ย ไอ้กว่าจะติด เอ้ย อยากขาย ติดแล้วนะครับผม โอ้โห รอบต่อไปแม่งใช้ 900 900 โอกาสสำเร็จต้องบวก 15 เป็นเท่าไหร่อ่ะ 60 70 แล้วบวก 70% นี่ 7% 77% โห ใช้ 45 เหรียญ เอ้ย 450 เหรียญ กับไอ้นี่ 900 คือผมต้องย่อยอาวุธทอง 2 ชิ้นน่ะ เพื่อจะมาลุ้นว่าจะติดบวก 8 ไหมอ่ะ เอ้ย ติดบวก 8 ติดเลเวล 8 ไหมนะฮะ นี่ครับ ที่ผมอยากได้ก็คือ นี่เลยครับ อยากให้เป็นอาวุธสีฟ้า That's all ครับ แค่นั้นเลยฮะ อ้าว หมุนยังไงอ่ะ หมุนตัว แค่นี้ครับ ความสุขนะ ไม่ชัด ไม่ชัด นั่นนึงนะ โอ้โห แม่งคลิกที่3ในชีวิต เอาสีดำมาแต่ชัดนะ สุดบ้องเขาบอกสุดบ้อง <laughs> ชัดแล้วแหละอันเนี้ย นะฮะ ชัดแล้วนะครับ สีฟ้าทีนะครับผม โอ้โห เกมนี้แม่งเดือดจริงนะครับผม แบบ ถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องไปทำมัน <laughs> แต่ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เติบโตใช่ไหม เนี่ยครับ มันทำให้ผมอัพพวกนี้ไปต่อได้ไง เอ้ย มีอะไรบ้างนะที่อยากทำนะที่นานจนลืมอ่ะ โอ้ ใส่ช่องนี้ก่อน นะครับ อันนี้เราไม่เคยใช้แท็บเลยนะ เราปล่อยแต่บอทเราติดตั้งไปแล้วกัน ตึ้ง มันได้ 1.4% อ๋อ โอเค ดีกว่าไม่เพิ่มเลย <laughs> ส่วนช่องนี้ก็นะ เป็น 2% ใช่ไหม แต่อันนี้น่าสนใจ จำได้อยู่เนี่ย Phenom P Damage วันนั้นผมอ่ะ ก็จะกลายเป็น 15% ป่ะ เออ 12.5 กลายเป็น 5% ใช้ได้อัพนะ เลเวลอะไร เลเวล 4 โอ้โห เลเวล 4 จาก 5 อัน เดือดนะ ไม่ใช่ไม่เดือด แต่หลังๆเพื่อนๆ อัพแล้วก็จะไม่ใช้พวกนี้แล้วไง ก็จะไม่ใช้รูปแบบนี้จะเป็นของทองอย่างเดียวแหละ มันก็จะเหลือมาอัพพวกนี้ได้นะครับ อันนี้คืออันไหนอะ เราใส่อันไหนไปอะ เราใส่อันนี้ไป อัตราการเกิดสตัน เฮ้ย ไม่แย่นะ เลเวล 3 ป่ะ 4 เหมือนกันนะ เดือดเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ Attack Speed ซึ่งเราเยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ แต่สำคัญที่จารึกกับขยาย จารึกเนี่ย คี damage bonus ครับ แล้วก็ P damage bonus เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องเป็นนี้ ขยายนะฮะ นี่ Final P damage bonus ครับ อันนี้ โอ้ย ใช้เหรียญได้ด้วย <laughs> เหรียญ 1 เหรียญเพิ่มอัตรา 9% ว่ะ เฮ้ย แต่ก็ยังดีกว่าไหนฮะคิ โอ้เหรียญยังเพิ่ม 10% ก็ผมว่ามันก็โอเคนะ อันนี้ใช้อะไร จารึก2เริ่มเดือดแล้วนะ เริ่มเดือด แล้วยิ่งเยอะก็ยิ่งเดือดตามนะครับผม อันนี้อะไร ขยาย2โอ้โห นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแบบ happy เฉยนะ ไม่ตรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยนะครับผมนะ ฝากติดตามช่อง halouishome ด้วยนะครับผม อยากเห็นเราทำ คลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะฮะผม แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าเราจะไม่จบเรื่องอัปเกรดตัวนะครับ ยังไม่ปลดพลัง รู้สึกจะเป็นขั้น8ป่ะ ใช่ 7 แล้วก็ 8 นะครับผม อีกไม่นานนะครับ แต่อุปกรณ์แต่ละอย่างมันหายากเหลือเกินนะครับ มันใช้เวลาใช้ stamina แล้วเวลผมตันนานมากแล้ว ผมตันคนแรกของกิลผมแล้ว จน ผมเลิกเล่นไปสักพักแล้วกลับมาเล่นอยู่ก็ยังไม่มี 120 เข้ามานะครับผม นะครับ ของผมนี่เซิร์ฟอโยธยานะครับ ใครอยากมา จอยกิลเราได้นะฮะ สายเฮฮานะครับนี่เพื่อนสมาชิกนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ